สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเราจะรู้สึกว่าเราไม่มี ความสุขอะเมื่อไหร่ มันเป็นตั้งแต่ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าอ๋อจริงๆแล้วอะเพราะเรามีความทุกข์ไงเราเลยไม่มีความสุขมันจะเกิดขึ้นแค่ทีละดวงเท่านั้นไง นั่นแหละเพื่อนๆถึงเลยรู้สึกว่าว่าทำไมเวลามันทุกข์มันเป็นโรคนะมันทุกข์เหลือเกินอะไรมันคนเป็นโรคซึมเศร้าก็เป็นทุกข์มากนะครับก็น่าสงสารเนาะ คนเป็นนู่นเป็นนี่ก็น่าสงสารที่เป็นเกี่ยวกับจิตอะ ทีนี้นะครับเราก็ต้องไปมองภาพในอดีตให้มันเหมือนกับว่าเราเป็นบุรุษที่สามให้เรานั่งหลับตาเบาๆแล้วก็นึกถึงภาพภาพนั้นเป็นบุรุษที่สามที่คอยมองดูเหตุการณ์นั้นนะครับ แล้วมันจะผ่านพ้นไปเราจะไม่ตัดสินว่า ตรงนี้ถูกตรงนี้ผิดนั่นเองนะครับมันผ่านไปทำแบบนี้บ่อยๆแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเรา เป็นผู้ดูไม่ใช่ผู้ตามไม่ใช่ผู้ทำแล้วนะครับโอเคนะครับ